สวัสดีครับชาวเพื่อนหมีทุกคน วันนี้เพื่อนหมีจะมาเล่าเว็บโนเวลเรื่องจันทรานำพาสู่ต่างโลก ในตอนที่ สามสิบสอง ที่มีชื่อตอนว่ารายงานจากอาโซระปัญหาใหญ่และแผนการสุดแยบยล ที่โลกส่วนตัวสุดโกงของมาโคโตะหลังจากที่ทิ้งไว้ให้เหล่าผู้รับใช้ดูแลมานานตอนนี้มันได้พัฒนาไปถึงไหนแล้วกันนะแล้วมีปัญหาอะไรรออยู่บ้างโทโมเอะหายไปไหนถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปรับชมรับฟังได้เลยครับมาโคโตะและมิโอะกลับมาจากอาโซระและพบว่าบ้านของเขากำลังถูกสร้างขึ้นอย่างยิ่งใหญ่มันใหญ่โตมโหฬารราวกับเป็นตึกที่ทำการของรัฐบาลเลยทีเดียวเขาได้พบกับเอมะหรือเอมมาสาวไฮแลนด์ออกที่เป็นเหมือนเลขาส่วนตัวของเขาในอาโซระและเธอก็ได้เริ่มรายงานความคืบหน้าและปัญหาต่างๆให้กับมาโคโตะได้ฟังเริ่มต้นด้วยการตั้งถิ่นฐานทุกเผ่าพันธุ์ทั้งออกลิซาร์ดแมนคนแคระและอาร์คหรือเผ่าแมงมุมนั้นได้ตั้งรกรากและมีถิ่นที่อยู่อาศัยกันอย่างดีแล้วเผ่าคนแคระกำลังขมักเขม้นในการสร้างและซ่อมแซมเครื่องมือต่างๆให้กับทุกคนและพวกช่างฝีมือก็กำลังอดหลับอดนอนเพื่อสร้างยุทโธปกรณ์สุดเทพให้กับมาโคโตะโทโมเอะและมิโอะด้วยส่วนเผ่าลิซาร์ดแมนนั้นรับหน้าที่เป็นทั้งหน่วยบุกเบิกทำการเกษตรหาวัตถุดิบและเป็นหน่วยรักษาความปลอดภัยต่อมาก็คือเผ่าอาร์คหรือเผ่าแมงมุมที่อาศัยอยู่ในป่าและภูเขาทำหน้าที่เป็นหน่วยสอดแนมและสำรวจพื้นที่รอบนอกโดยจะรายงานโดยตรงให้กับมิโอะส่วนปัญหาในอาโซระก็มีสี่อย่างที่รอการแก้ไขแม้ทุกอย่างจะดูไปได้สวยแต่เอมมาก็ได้รายงานถึงปัญหาใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นในอาโซระครับอย่างที่หนึ่งคือการขาดคนที่มีคุณภาพเอมมาบอกว่าปัญหาตอนนี้มันไม่ใช่จำนวนคนงานแต่คือการขาดคนที่มีความสามารถในการทำความเข้าใจและวิเคราะห์ข้อมูลที่ซับซ้อนอย่างที่สองคือกำแพงด้านภาษา และสาเหตุก็คือ ข้อมูลความรู้ทั้งหมดที่มาโคโตะให้ไว้ มันเป็นภาษาญี่ปุ่นครับทำให้ไม่มีใครในอาโซระอ่านออกที่ผ่านมามีเพียงโทโมเอะคนเดียวที่พอจะแปลได้ เพราะเธอติดละครย้อนยุค แต่ตอนนี้โทโมเอะไม่อยู่ งานต่างๆที่ต้องใช้ข้อมูลเหล่านั้น จึงหยุดชะงักไปทั้งหมด อย่างที่สามคือฤดูกาลที่แปรปรวน สภาพอากาศในอาโซระเริ่มรวนอย่างหนัก จู่ๆก็ร้อน จู่ๆก็หนาว และที่น่าตกใจคือ สัปดาห์ที่แล้วมีหิมะตกลงมาด้วย ซึ่งเป็นเรื่องผิดปกติอย่างมาก อย่างที่สี่คืออาโซระหยุดขยายตัว นี่คือปัญหาใหญ่และลึกลับที่สุดครับเพื่อนๆ โลกอาโซระที่เคยขยายพื้นที่ออกไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ตอนนี้จู่ๆมันก็หยุดนิ่ง มาเป็นเวลาสามสัปดาห์แล้ว ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่มาโคโตะเดินทางมาถึงชายแดน โทโมเอะน่าจะหายตัวไปเพื่อสืบเรื่องนี้นั่นเอง ส่วนมาโคโตะนั้นก็ยังมีแผนการสุดแยบยลอยู่อีก เขาคิดจะล่อนักผจญภัยให้มาสู่อาโซระ มาโคโตะได้ถามถึงอีกหนึ่งโปรเจกต์ลับที่เขาได้มอบหมายให้กับโทโมเอะ ซึ่งก็คือแผนการล่อนักผจญภัยเข้ามาที่อาโซระนั่นเอง แผนการนี้มันสุดยอดมากครับเพื่อนๆ ขั้นตอนก็คือล่อนักผจญภัยที่หลงเข้ามาในอาโซระและต้อนรับขับสู้พวกเขาเป็นอย่างดี โดยอ้างว่าเพื่อฝึกภาษามอบอาหารและวัตถุดิบที่ไม่เคยมีใครเห็น ให้ติดไม้ติดมือพวกนักผจญภัยกลับไป ก่อนจะปล่อยตัวพวกเขากลับไป เป้าหมายก็คือเพื่อให้นักผจญภัยเหล่านั้น ปล่อยข่าวลือเรื่องดินแดนมหัศจรรย์ที่เต็มไปด้วยของหายาก เมื่อข่าวลือแพร่กระจาย และเป็นที่รู้จักในวงกว้างแล้ว ในอนาคตมาโคโตะก็จะสามารถนำสินค้าจากอาโซระออกไปขายในโลกภายนอกได้อย่างเปิดเผย โดยไม่เป็นที่น่าสงสัย เป็นการปูทางสู่ธุรกิจที่มองการไกลสุดๆ หลังจากฟังรายงานจบ มาโคโตะก็เกิดคำถามขึ้นมา เขาจึงหันไปถามมิโอะว่าเธอเข้าใจภาษาญี่ปุ่นได้อย่างไร และแล้วมาโคโตะก็ถึงบางอ้อ มิโอะตอบหน้าตาเฉยว่า ก็เพราะเราทำพันธสัญญากันไงคะ นายท่าน มันทำให้เราเข้าใจภาษาของนายท่านได้โดยอัตโนมัติ ความจริงข้อนี้ทำให้มาโคโตะถึงกับอึ้ง แล้วทำไมโทโมเอะไม่เคยบอกฟะเนี่ย ตอนนี้เรารู้แล้วว่าสามารถใช้มิโอะเป็นล่ามได้ ทันใดนั้นเอง หัวหน้าเผ่าคนแคระก็วิ่งหน้าตั้งมาหามาโคโตะเหมือนกับลูกปืนใหญ่พร้อมกับตะโกนว่านายท่าน ในที่สุดก็มา พวกเราสร้างยุทโธปกรณ์ให้นายท่านไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้วัดพลังที่แท้จริงของนายท่านกับท่านมิโอะก่อน ได้โปรดตามข้ามาที่โรงตีเหล็กด้วยเถอะ ดูเหมือนว่าการเดินทางในอาโซระครั้งนี้จะยังไม่จบง่ายๆครับ มาโคโตะและมิโอะจะต้องไปให้เหล่าคนแคระวัดพลังเพื่อสร้างอาวุธสุดเทพ พลังที่แท้จริงของพวกเขาจะมหาศาลขนาดไหน และเหล่าคนแคระจะสร้างอะไรออกมา ต้องรอติดตามในตอนที่ สามสิบสาม ที่มีชื่อตอนว่าเปิดตัวชุดรบสุดเทพ และจุดอ่อนที่คาดไม่ถึง กลับมาที่อาโซระกันอีกครั้งหลังจากที่ไปให้เหล่าคนแคระวัดพลังกันในตอนที่แล้ววันนี้ถึงเวลาเปิดตัวยุทโธปกรณ์สุดเทพที่สร้างขึ้นมาเพื่อมาโคโตะคุงโดยเฉพาะมันจะเจ๋งและโกงขนาดไหนก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับณโรงตีเหล็กของเหล่าคนแคระพวกเขาได้นำเสนอชุดเกราะมากมายที่สร้างขึ้นมาเพื่อมาโคโตะแต่ละชิ้นวิจิตรงดงามราวกับเป็นของในพิพิธภัณฑ์แต่มาโคโตะคุงกลับบอกว่าไม่เอาเขาปฏิเสธเสียงแข็งเลยครับใครมันจะไปใส่ชุดเกราะอลังการดาวล้านดวงแบบนี้เดินในฐานะพ่อค้ากันเล่าเขาเดินผ่านชุดเกราะทีละชิ้นทีละชิ้นทำเอาเหล่าคนแคระใจสลายกันเป็นแถวจนกระทั่งมาโคโตะไปเจอชุดชุดหนึ่งที่ดูแปลกแยกจากพวกมันคือชุดโค้ทสีน้ำเงินคล้ำกับกางเกงขายาวที่ดูคล้ายกับเสื้อผ้าในโลกเดิมของเขาเสื้อโค้ทอเนกประสงค์สุดโกงสองโหมดในร่างเดียวช่างฝีมือคนแคระผู้สร้างชุดนี้ได้อธิบายว่ามันคือชุดลบที่ออกแบบมาเพื่อทำงานร่วมกับแหวนดราฟเนียของมาโคโตะโดยเฉพาะกลไกการทำงานของมันที่แขนเสื้อจะมีโซ่เล็กๆที่จะเชื่อมต่อกับแหวนเพื่อดึงพลังเวทมหาศาลจากแหวนมาใช้เป็นพลังงานให้ชุดได้โดยตรงเป็นคอนเซปต์ที่เน้นประสิทธิภาพสูงสุดโดยไม่สนว่าคนใส่จะตายหรือไม่เพราะถ้าเป็นคนธรรมดาใส่โดยไม่มีแหวนมันก็จะถูกสูบพลังเวทจนตายในทันทีและที่เด็ดกว่านั้นก็คือมันมีสองโหมดครับเพื่อนๆโหมดที่หนึ่งสีน้ำเงินคือโหมดป้องกันมันคือโหมดพื้นฐานที่เน้นการป้องกันขั้นสูงสุดกันได้ทั้งกายภาพและเวทมนต์โดยเฉพาะการกระแทกเวทลมและเวทไฟอย่างที่สองคือโหมดสีแดงนี่คือโหมดความเร็วครับเพียงแค่มาโคโตะนึกในใจเสื้อโค้ทก็จะสลับด้านในออกมากลายเป็นสีแดงเพลิงโหมดนี้จะเปลี่ยนไปเน้นความเร็วในการเคลื่อนที่ป้องกันของมีคมและต้านทานเวทน้ำกับเวทแสงมาโคโตะได้ลองใส่ชุดและทดสอบโหมดสีแดงในทันทีเขาแค่ลองเร่งความเร็วเบาๆภาพรอบตัวก็ slow motion ในบัดดลเขากลับมาที่จุดเดิมในพริบตาจนเกิดลมพายุขนาดย่อมความเร็วระดับนี้ถ้าใช้ในเมืองคนอื่นคงนึกว่าเขาหายตัวไปเลยละสุดยอดสะดวกแถมยังแข็งแกร่งอีกมาโคโตะถึงกับชมเปราะเช่นนั้นแต่แล้วเขาก็ชี้ให้เห็นถึงจุดอ่อนร้ายแรงเขาลองปลดปล่อยพลังเวททั้งหมดของเขาออกมาเข้าสู่เสื้อโค้ทผ่านไปไม่กี่วินาทีเสื้อโค้ทที่ควรจะแข็งแกร่งก็เริ่มส่องแสงจ้าแล้วก็แควกมันฉีกขาดเป็นชิ้นๆต่อหน้าต่อตาทุกคนเลยครับใช่แล้วครับเพื่อนๆชุดที่สร้างขึ้นมาอย่างสุดยอดนี้มันทนรับพลังเวทมหาศาลของมาโคโตะคุงไม่ไหวพลังเวทของมันมากเกินไปจนทำให้อุปกรณ์พังนั่นเองมาโคโตะจึงบอกกับเหล่าคนแคระว่า คอนเซปต์ดีแล้ว แต่ไปหาวัสดุที่มันทนทานกว่านี้มาทำนะ ต่อให้มันกินพลังเวทมากกว่านี้ อีกหลายเท่าข้าก็ไม่ว่าหรอกคำพูดเช่นนั้นของมาโคโตะทำให้เหล่าคนแคระทึ่งในความ overpower ของมาโคโตะยิ่งกว่าเดิม หลังจากนั้นมาโคโตะก็ได้ไปดูต้นแบบธนูใหม่ๆ แล้วแวะไปหาพวกอาร์คหรือเผ่าแมงมุม เพื่อช่วยจัดระเบียบข้อมูลต่างๆ ก่อนจะเดินทางกลับมายังเมืองซีคนเดียว แผนต่อไปของเขาคือการไปที่กิลด์นักผจญภัย เพื่อขอโทษพวกโทอาที่ไม่สามารถลงทะเบียนกิลด์พร้อมกันได้ เพราะโทโมเอะยังไม่กลับมา และต้องหาทางรับ quest rank S ที่เขาเจอให้ได้ ส่วนในตอนท้ายมาโคโตะก็เพิ่งคิดอะไรบื้อๆออกครับว่า ตอนจะเชื่อมโซ่กับแหวน ก็แค่ถอดออกมาก่อนก็ได้นี่วะ ไม่เห็นต้องคิดท่ายากอะไรเลย แล้วก็จบแบบงงๆ ในดงเหล่าครับเพื่อนๆ การเดินทางของมาโคโตะในเมืองซีกำลังจะเข้มข้นขึ้น เราจะแก้ปัญหาเรื่อง quest rank S ได้อย่างไร และยุทโธปกรณ์เวอร์ชั่นอัปเกรดของเขาจะออกมาเทพขนาดไหน ก็ต้องไปติดตามชมกันต่อในตอนที่ สามสิบสี่ นะครับ ซึ่งมีชื่อตอนว่าเผชิญหน้าพ่อค้าใหญ่ และดราม่าโลกต้องสาป วันนี้เราจะมาติดตามภารกิจแรกในฐานะนักผจญภัยจำเป็นของมาโคโตะคุงครับ เขาจะต้องเผชิญหน้ากับพ่อค้ารายใหญ่ที่สุดแห่งเมืองซีก เลมบรัน เพื่อส่งมอบ quest rank S เรื่องราวจะเต็มไปด้วยการชิงไหวชิงพริบ และดราม่าสุดเข้มข้นขนาดไหน ก็ตามไปดูได้เลยครับ หลังจากที่ไปลงทะเบียนเป็นนักผจญภัยอีกครั้งในชื่อไลโด และพบว่าตัวเองยังเลเวลหนึ่งเหมือนเดิม มาโคโตะก็ตรงไปยังเคาน์เตอร์เพื่อรับ quest rank S ทันที แน่นอนว่าพนักงานสาวปฏิเสธ เพราะเขาเป็นแค่มือใหม่ rank ต่ำสุด แต่มาโคโตะคุงก็แค่หยิบดวงตาของรูบี้อายออกมา แล้ววางบนเคาน์เตอร์หน้าตาเฉย พร้อมกับบอกว่าพอดีข้ามีของอยู่แล้วนะเรื่องนี้ทำเอาพนักงานต้องไปตามหัวหน้ากิลด์มาดูด้วยตาตัวเอง หลังจากตรวจสอบแล้วว่าเป็นของแท้และคุณภาพดีเยี่ยม หัวหน้ากิลด์จึงอนุมัติให้ quest นี้เป็น quest ระดับพิเศษ เพื่อให้มาโคโตะสามารถรับงานนี้ได้อย่างถูกต้อง และเลื่อนขั้นให้เขาเป็น rank D ทันที มาโคโตะเดินทางมาถึงบริษัทเลมบรัน ซึ่งเป็นห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ที่ขายของทุกอย่าง ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ มาโคโตะถูกเชิญขึ้นไปยังห้องรับรอง และได้พบกับคุณเลมบรัน เจ้าของบริษัท คุณเลมบรัน เป็นชายร่างใหญ่ดูน่าเกรงขาม แต่ก็สุภาพอย่างไม่น่าเชื่อ เขาเริ่มบทสนทนาด้วยความสงสัยในตัวมาโคโตะที่เป็นนักผจญภัยหน้าไม้ แต่กลับมีของระดับ เอส อยู่ในมือ การเจรจาที่สุดตึงเครียดก็ได้เริ่มต้นขึ้น เลมบันเริ่มสงสัย เขาถามถึงกำหนดเวลาส่งของ แต่มาโคโตะกลับเบี่ยงประเด็น แล้วเปิดไพ่ใบแรก เขายื่นการ์ดกิลให้ดูแล้วบอกว่าผมอยู่ rank E เพิ่งจะลงทะเบียนวันนี้ และนี่ก็คือ quest แรกของผม พอได้ยินแบบนั้นคุณเลมบรันก็เข้าใจว่ามาโคโตะเป็นพวก สิบแปด มงกุฎทันที และพยายามจะจบการสนทนา แต่มาโคโตะก็หยุดเขาเอาไว้ แล้วอธิบายว่าที่ตนบอกความจริงก็เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในระยะยาว และยืนยันว่ากิลนักผจญภัยไม่มีทางมอบ quest ให้กับคนไร้ความสามารถแน่นอน เมื่อเห็นว่ามาโคโตะยังคงยืนกราน พ่อบ้านของคุณเลมบรันจึงถามเขาว่าจะทำ quest ให้เสร็จได้อย่างไร มาโคโตะไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เขาหยิบดวงตาของลูบี้อายหนึ่งดวงออกมาวางบนโต๊ะ ไม่มีกำหนดส่งของ เพราะผมมีของอยู่แล้วครับ มาโคโตะบอกเช่นนั้น เมื่อได้เห็นของจริง คุณเลมบรันจึงยอมเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง และมันคือดราม่าสุดเศร้าครับเพื่อนๆ คุณเลมบันนั้นต้องการดวงตาเพื่อนำไปสร้างยาอายุวัฒนะในตำนานที่ชื่อว่าแอมโบเซีย และเพื่อใช้รักษาโรคของภรรยาและลูกสาวอีกสองคนของเขา ที่ถูกศัตรูทางธุรกิจจ้างนักเวทมนต์ไล่โรคต้องสาประดับแปดซึ่งเป็นระดับที่ร้ายแรงมากไซพวกเธอต้องทุกข์ทรมานจากคำสาปมานานถึงสามเดือนจนถึงขั้นต้องร้องขอความตายในทุกๆวัน การจะปรุงยาแอมโบเซียหนึ่งชุดเพื่อรักษาหนึ่งคนต้องใช้ดวงตาลูบี้อายถึงสองดวง และดวงตาที่มาโคโตะนำมาในวันนี้คือความหวังดวงแรกที่พวกเขาได้รับในรอบหลายเดือน หลังจากได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด มาโคโตะก็ได้ยื่นข้อเสนอที่ทำให้คุณเลมบรันต้องตกตะลึง มาโคโตะบอกว่าข้ามีเพื่อนที่เป็นนักเล่นแร่แปรธาตุเลเวลหนึ่งร้อยสิบสี่อยู่เขาสามารถปรุงยาให้ท่านได้นะ นี่คือการเสนอตัวช่วยปรุงยาให้เลย ซึ่งช่วยลดขั้นตอนและความยุ่งยากไปได้อย่างมหาศาล และในขณะที่คุณเลมบรันกำลังอึ้ง มาโคโตะก็เล่นไพ่ใบสุดท้ายที่จะพลิกเกมทั้งหมด เขาเทดวงตาของลูบี้อายที่เหลือทั้งหมดที่มีนั้นลงไปบนโต๊ะ ใช่แล้วครับเพื่อนๆ มาโคโตะมีดวงตาครบหกดวง ซึ่งพอสำหรับรักษาทุกคน ดวงตาที่จำเป็นทั้งหมดผมหามาให้ครบแล้ว แบบนี้ก็ถือว่า quest สำเร็จสมบูรณ์แล้วใช่ไหมครับ มาโคโตะกล่าว วินาทีนั้นทั้งห้องก็เงียบกริบ ก่อนที่คุณเลมบันและพ่อบ้านของเขา ชายฉกรรจ์ทั้งสองคนจะโผล่เข้ากอดกันและร้องไห้ออกมาอย่างสุดกลั้น เหล่าพนักงานที่วิ่งเข้ามาด้วยความตกใจ เมื่อเข้าใจสถานการณ์ก็พลอยร้องไห้ตามไปด้วย มันคือภาพแห่งความปิติยินดีที่รอคอยมานานแสนนานมาโคโตะได้สร้างบุญคุณใหญ่และได้พันธมิตรที่แข็งแกร่งที่สุดในเมืองมาครองแล้ว โดยนัดแนะว่าจะพานักเล่นแร่แปรธาตุมาปรุงยาให้ในวันรุ่งขึ้น ภารกิจต่อไปของเขาคือสมาคมการค้า เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ต้องติดตามชมกันในตอนที่ สามสิบห้า นะครับ ที่มีชื่อตอนว่าบุกสมาคมการค้าและการตัดสินใจฟ้าผ่า หลังจากที่เคลียร์ quest สุดดราม่ากับบริษัทเลมบรันไปแล้ว ภารกิจต่อไปของมาโคโตะคุงก็คือ การบุกสมาคมการค้า เพื่อทำตามความฝันในการเป็นพ่อค้าอย่างเต็มตัว แต่หนทางนี้มันไม่ได้ง่ายดายเลยครับเพื่อนๆ เพราะมันมีด่านสุดหินที่เรียกว่าการสอบอยู่ จะเป็นยังไงตามไปดูได้เลยครับ มาโคโตะเดินทางมาถึงสมาคมการค้าซึ่งบรรยากาศดูสงบและเป็นทางการกว่ากิลด์นักผจญภัยมาก เขาได้พบกับพนักงานต้อนรับสาวสวย โอเน่ซัง ที่แม้จะตกใจกับรูปลักษณ์ที่สวมหน้ากากของมาโคโตะ แต่ก็ยังคงต้อนรับอย่างมืออาชีพ มาโคโตะแจ้งความประสงค์ว่าจะขอเข้าร่วมสมาคมการค้า พนักงานสาวคนนี้ก็เป็นคนดีมากครับเพื่อนๆ เธอไม่ได้รังเกียจ แต่กลับแสดงความเป็นห่วงว่าใบหน้าที่ปิดบังและการที่พูดไม่ได้ของมาโคโตะจะเป็นอุปสรรคใหญ่ในการทำธุรกิจที่ความน่าเชื่อถือคือหัวใจสำคัญ ทำเอามาโคโตะรู้สึกประทับใจและละอายใจที่เผลอคิดว่าเธอจะมองเขาในแง่ร้ายไปซะเอง พนักงานสาวได้อธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับการเข้าสอบสมาคมการค้าให้ฟัง ซึ่งสรุปได้ว่าอย่างที่หนึ่งคือสอบได้ตลอดเวลาสามารถขอเข้าสอบเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ถ้าสอบตกก็ต้องรอถึงครึ่งปี คนที่สอบตกจะต้องรอไปอีกหกเดือนเพื่อจะสอบใหม่ทำให้การสอบเล่นๆเพื่อลองสนามนั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย และอย่างที่สามคือการสอบจะมีอยู่สองด่าน คือสอบข้อเขียนเพื่อวัดความรู้พื้นฐาน และสอบภาคปฏิบัติ คือการหาของมาส่งตามที่กำหนด อย่างสุดท้ายคือมีตำราให้อ่านอยู่ มาโคโตะจึงขอซื้อตำราเรียนเพื่อเตรียมตัวสอบ และเขาก็ต้องช็อกกับราคาของมัน เพราะว่าราคาเล่มนี้ ราคาถึงสองเหรียญทอง มาโคโตะได้ยินถึงกับตัวสั่น สองเหรียญทองนี่มันเป็นเงินราวๆ สองหมื่นเยนเลยนะ ตำราเรียนอะไรจะแพงขนาดนี้ แต่มาโคโตะก็เข้าใจว่าในโลกนี้กระดาษเป็นของมีค่า เขาจึงตัดสินใจกัดฟันจ่ายเงินซื้อมาทำเอาพนักงานสาวทึ่งที่เขาจ่ายเงินก้อนโตได้อย่างง่ายดายและแล้วก็มาถึงช่วงเวลาสำคัญครับเพื่อนๆ มาโคโตะที่รับตำราเล่มหนามา เขาเริ่มเปิดอ่าน พลิกไปพลิกมา มาโคโตะเปิดอ่านไปเรื่อยๆ สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไป เขาเริ่มเปิดเร็วขึ้น เร็วขึ้น จนจบเล่ม และมาโคโตะก็นิ่งไปครู่หนึ่ง เขาวางตำราลง หันไปหาพนักงานสาวที่กำลังงง แล้วถามด้วยความมั่นใจว่า เออผมขอสอบเลยได้ไหมครับ พอมาโคโตะบอกแบบนั้น พนักงานสาวก็ร้องหาออกมาทันที เสียงของพนักงานสาวถึงกับดังก้องไปทั่วทั้งสมาคมการค้า จบแบบนี้เลยครับ มันค้างสุดๆไปเลย อยากรู้เลยสิครับว่ามาโคโตะไปเจออะไรในตำราเรียนเล่มนั้นกันแน่ ถึงได้กล้าตัดสินใจสอบทันทีแบบนี้ แต่ต้องรอติดตามในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย